ค่ะสวัสดีค่ะ คุณติ๊กพอดีเมื่อกี้พี่สมทรงเข้ามาที่ร้านใช่ไหมคะพอดีเห็นหนูคุยกับพนักงานอยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยอ่าได้คุยเบื้องต้นรู้จักร้านพี่สมทรงจากไหนคะ
อ๋อพอดีเอ่อดูทางเพจนะคะคือเรา เหมือน search ใน Facebook อะค่ะดูว่าแบบที่จริงก็หาร้านยี่สิบอะนานแล้วแต่ว่าไม่เจอสักทีก็คือไปเจอมันก็จะไปเจอโซนแบบ
ค่ะ ค่ะ
เหมือน เพจอยู่ฝั่งกรุงเทพอะไรเงี้ยแต่แต่เราอยากได้แบบเหมือนอยากเห็นร้านที่แบบอยากหาร้านที่แบบใกล้ๆเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยพอดีเมื่อคืนนี้ก็เลยแบบ เจอทางเพจพอดีไป search ก็เลยลองลองลองเข้าไปดูในคลิปวิดีโอของทางร้านดูอ่ะเป็นร้านที่อยู่โชคชัยที่เราเคยมานี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ว้าวอยู่โชคชัย
ก็เลยแบบเออก็ลองเดี๋ยวลองโทรติดต่อมาทางไลน์ก่อนอะไรเงี้ยก็เลยลองมาดูที่ร้านวันนี้ว่าว่ามีสินค้าอะไรที่จะแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเข้ามาก็ประทับใจนะแบบพนักงานแบบดูแลดีก็ก็คือถามแบบให้คำปรึกษาดีมากอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะก็เอ่อของคุณติ๊กเนาะเข้าไปดูในเพจแล้วทีเนี้ยพอดูปุ๊บเอ่อเพจที่เราเอ่อโฆษณาไปอ่ะเป็นคลิปไหนคะที่ที่เจอ มีหลายคลิปมากเลย
อ่า เหมือน ชื่อน้องหรือเปล่าประมาณนี้ที่ใช่ใช่ประมาณว่าแนะนำร้านอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
น้องน้ำตาลหวานเจี๊ยบ ว้าวก็คือของเราจะมีหลายคลิปช่วงนี้เนาะก็จะมีน้องน้ำตาลด้วยเนาะที่เป็นแอดมิน
พอดีเราเข้าไปดูก็เลยเหมือนแบบเป็นที่โชคชัยเอ้ยเราก็เอะใจอ้าวที่ร้านนี้นี่หว่าก็เลยเข้าไปเลื่อนดูเรื่อยๆอ้าวอยู่ตรงนี้นี่หว่าแต่เราแบบเออพยายามแบบอยากเข้ามาดูในร้านนะแต่แต่พอดีเห็นพนักงานยุ่งๆก็เลยไม่ได้ถามไม่ได้อะไรจนแบบที่จริงอ่ะเราเหมือนตัดสินใจไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะว่าจะแบบโอนเงินไปให้อีกเป็นชายที่เราสอบถามมาอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ว้าว อืม
ก็เลยพอดีเอ้ยเมื่อคืนนี้ไม่รู้อะไรโดนใจแบบมันมาเจอ้เพจพอดีก็เลยหยุดชะงักก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าถามเรื่องการโอนเงินแล้วเพราะว่าก็ถามเขาว่าสนใจแพ็กเกจแบบเจ็ดหมื่นหรือแสนหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะโดยโดยประมาณอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คิดว่าเขาอยู่ไกลเนาะเราเราแบบไม่เห็นของไม่ได้ดูแบบ
โอ แสดงว่า อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้คุยกันแบบอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างอย่างเราอยู่ใกล้ๆเราเรามีอะไรเราก็มาถามมาดูสิน้ค้าได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็คุยได ค่ะแล้วลูกค้านะคะอยู่ใกล้ๆเองลูกค้าอยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะคะซึ่งจะอยู่พิกัดใกล้ๆร้านเราที่อำเภอโชคชัยนะคะก็ลูกค้าบอกว่าเอ่อจะไปซื้อแฟรนไชส์ของที่อื่นนะคะทุกอย่างยี่สิบแต่บอกว่าไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจนะคะให้มาที่ร้านเรา เจ ที เค จุฑาเครื่องครัวนะคะ แล้วน้องเขาบอกว่าเขาเป็นลูกค้าที่ร้านเอ่อมาอุดหนุนที่หน้าร้านอยู่ใช่แล้วเรื่อยๆ
ค่ะก็มาเรื่อย
แต่ลูกค้าบอกว่ามาปุ๊บก็ร้านเราจะยุ่งทุกครั้งค่ะ เพราะที่ร้านตั้งขายปลีกและขายส่งก็จะยุ่ง
ๆค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณติ๊กตั้งงบประมาณเท่าไหร่ดีคะวันนี้ที่ที่ว่าจะไปดูสินค้า
ก็คือถ้าเอาจริงๆเลยก็คือว่าเหมือนเหมือนแบบไม่อยากให้เกินแสนแต่ว่าจะลงแบบเหมือนเหมือนเหมือนเผื่อไปทางแบบพวกชั้นวางพวกอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะแต่แต่จะดูอีกทีนึงว่า
อ๋อก็คือรวมชั้น
หรือแบบจะเปลี่ยนแบบมาลงสินค้าเยอะแล้วแบบชั้นค่อยว่ากันอีกทีอะไรประมาณเนี้ยค่ะแบบเพราะว่าตอนเนี้ยยังมองอยู่ว่าแบบไม่รู้ว่าจะจัดรูปแบบร้านยังไงเพราะว่าค่อนข้างกังวลสินค้ามันเยอะหน่อยแล้วแบบ
อ๋อ ค่ะ
จะจัดยังไงจะแขวนยังไงอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ได้ เดี๋ยวพี่สมทรงแนะนำอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องมีชั้น เดี๋ยวลองเอ่อดูโมเดลนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองตามไปดูนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็ตัดสินใจ เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ ร้านเราเอ่อที่ว่าซื้อแฟรนไชส์อ่ะก็ก็คือตามงบของคุณลูกค้า คุณลูกค้ามีงบเท่าไหร่เราก็จัดสรรตามงบของคุณลูกค้า เดี๋ยวเราลองไปดูเซ็ตห้าหมื่นกันดูเนาะว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญไปดูตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะเนี่ยค่ะคุณติ๊ก ถ้าสมมติว่าคุณติ๊กบอกว่าเราไม่อยากมีชั้นวางของเนาะ เพราะว่าเงินก็จะไปหมดกับชั้นวางของบางส่วน ถ้าเราตั้งงบ หนึ่งแสน บาทเนาะ แต่เราอยากได้ของเต็มๆเลย เราสามารถเลือกเซตนี้ได้ ห้าหมื่น บาท ซึ่งเซตตรงนี้นะคะจะมีนะคะโครงเหล็กนะคะ พร้อมประกอบเลย จะมีโครงเหล็กแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอ่อจะมีเอ่อตะแกรงนะคะ แล้วก็ สินค้าทั้งหมดทั้งหมดนี้เลยนะคะ สินค้าทั้งหมดนี้เลยนะคะ พร้อมไปขายแล้วก็มีป้าย เจ ที เค ยี่สิบ ให้ด้วยนะคะ สองป้าย แล้วก็คุณลูกค้าใช้เวลาประกอบนะคะ แค่ สิบ นาทีก็จะได้ตามนี้เลย ซึ่งตรงนี้นะคะจะใช้พื้นที่นะคะ ตรงนี้แค่ สามคูณสาม เมตรนะคะ ส่วน เอ่อ ส่วนที่เหลือ สมมุติว่าเราอยากเอาสินค้าที่มันเกินราคา เราสามารถเอามาเรียงโดยไม่ต้องใช้ชั้นได้ เพราะว่า เอ่อ โทษนะคะ เป็นบ้านเป็นอาคารพาณิชย์หรือว่า
ค่ะใช่ค่ะเป็นอาคารพาณิชย์
กี่ห้องคะ
เอ่อตอนนี้คือกะว่าจะทำสี่ห้องก่อนแต่ว่าเหมือนเหมือนเหมือนตอนเนี้ยคือทำธุรกิจพวกรับส่งอยู่แล้วแล้วก็รับส่งพัสดุอะค่ะแล้วแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แล้วขายอะไหล่มอไซค์นิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอยากจะรวมรวมกันให้เป็นร้านเดียวกันอะไรประมาณ
ว้าวก็คือไปเสริมกัน อ๋อดีเลยค่ะ ก็คือน้องเขาเป็นเจ้าของร้านขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็เปิดขนส่งอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาสินค้าทุกทุกอย่าง ยี่สิบ ไปลง นะคะ ตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วก็ส่วนที่เหลือเราสามารถนะคะ เลือกสินค้าในร้าน ซึ่งมีสากกระเบือยันเรือรบ
ค่ะ
ครบเลย เมื่อกี้ที่พาหนูไปดูอะค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นนะคะ เราเราจะเอาสินค้าจับราคาที่เกิน ยี่สิบ เราก็จะจัดอีกมุมหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราอาจจะจัดเหมือน ล็อกถัดไปอย่างเงี้ยได้
ค่ะ
นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวลองศึกษาดูเดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องแอดมินเขาพาชมดูว่าลูกค้าพร้อมวันไหนก็สามารถนะคะมาซื้อแฟรนไชส์ได้ แล้วก็ข้อดีของที่ร้าน ถ้าสมมติว่าเราซื้อแฟรนไชส์ของเรานะคะ ของเรานะคะก็คือ ภายในหนึ่งเดือน ถ้าเราขายสินค้าตัวไหนอะ ขายไม่ออกเลย หรือว่าอยากเปลี่ยนเป็นตัวอื่น เราสามารถเปลี่ยนสินค้าได้ภายในหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็สินค้าในร้านที่ว่าแตกหัก เสียหายชำรุดอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเคลมได้ทุกชิ้นเลย
ค่ะ
นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอบคุณคุณติ๊กมากๆเลยนะคะ ที่นะคะโลกออนไลน์นะคะ ดึงดูดให้คุณติ๊กนะคะ มาร้านพี่สมทรงนะคะ พี่สมทรงน่าจะมีสาลิกาลิ้นทองด้วยนะคะ ก็คือลูกค้าบอกดลจิตดลใจนะคะ จะไปซื้อที่อื่นแล้วก็เลยมาที่ เจ ที เค ก็ต้องขอบคุณคุณติ๊กมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วข้อดีของการที่เป็นลูกค้าร้านเรานะคะ มีข้อดีด้วยคือ หนึ่ง เราจะสอนเรียนออนไลน์ฟรี เราจะสอนลูกค้าหาเงินในโลกออนไลน์เหมือนที่หนูรู้จักกับพี่สมทรงทางเฟซ แล้วก็เราก็จะมีห้องนะคะ
ค่ะ
อ๋อให้หนูมาถ่ายรูปนะคะ ปรับเปลี่ยนโปรไฟล์ตัวเองใหม่ให้ดูสวยอย่างเงี้ย เราถ่ายรูปให้ฟรี แล้วก็อีกอย่างนะคะ เอ่อลูกค้าที่เปิดแฟรนไชส์กับเรา เราจะไปถ่ายรูปให้แล้วก็ไปลงเอ่อช่อง YouTube ไปทำสตอรี่ร้านให้ แล้วก็แนะนำนะคะว่าเอ่อร้านลูกค้าเปิดใหม่อยู่พิกัดอำเภอปักธงชัย อยู่ตรงไหนเบอร์โทรอะไร
ค่ะ
คือช่วยกันทำตลาดอีกช่องทางนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ต้องขอบคุณคุณติ๊กนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ